วันนี้มาส่องตั๊กแตนอีกแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง วันนี้มาเร็ว นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เก็บก่อนครับ เปิดเราป่าแบบนี้ครับ อุ๊ย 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 ไป อ้าว หลุดหายตัวหนึ่ง ตั๊กแตนบ้านนี้มันตัวเล็ก นี่ ต่อไป สองตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เป็นคู่ เป็นคู่
แต่ได้ยินข่าวว่าลาวผูกคอตาย
อุ๊ย อุ๊ย ลมแรงครับ สองตัวเลย